เอาละค่ะวันนี้นายช่างเขาจะพาเรามาเช็ครถนะคะ ก่อนออกจากบ้านหรือว่าก่อนเดินทางไกลเนาะ
เช็ดรถก่อน
เช็ดรถอ๋อต้องเช็ดรถอันดับแรกนะคะ
ที่ขีดที่ขีด เปิดดูฝาหม้อน้ำครับ
อันนี้คือตัวหม้อน้ำเนาะ เราต้องเช็คยังไงคะช่าง
ก็เปิดดูครับ
จ้ะ
แล้วก็เติมน้ำลงไปครับเนี่ย เต็มแล้วก็พอ
อ๋อมันหกอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมตรงนี้
ใช่ขอให้เป็นเซเว่นพอครับ
เจ็ดจ้ะ
แล้วก็ดูหม้อพักน้ำ
ดูยังไงเอ่ย
มันก็มีขีดบนขีดล่างครับดูให้ดูสองขีดพอ
ค่ะ ให้ต้องให้มันถึงขีดที่สองใช่ไหม
ครับ
อ๋อถ้ามันเกินได้ไหมคะ
เกินก็ได้ครับนิดหน่อยไม่เป็นไร
อ๋อแต่ถ้าเกินมากกว่านั้นไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
หรือว่าถ้ามันขาดกว่านั้นก็ต้องเติมให้ถึงขีดใช่ไหม
ครับ
อันนี้คืออะไรคะช่าง
วัดน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อ น้ำมันเครื่องนี่เราต้องดูยังไงคะ
มันจะมีอยู่ บางยี่ห้อก็จะเป็นขีด
อ๋อ
ดูต้องมีขีดหนึ่งขีดสอง แล้วก็วัดดูใหม่ ถ้าอย่างนี้ถือว่าพอดี สองขีด
ให้ถึงขีดที่สองหรือจุดที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ขีดหรือ ขีดที่สองหรือจุดที่สอง เห็นไหม ถ้าพอดีก็ เรียบร้อยถ้าขาด
แล้วถ้ามัน
ก็ซื้อตามปั๊มน้ำมันเติมได้ขาดเหลือ
อ๋อเรามีสต็อกไว้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้ที่เติมนะ
อันนี้คืออะไรคะ
ที่เติมน้ำมันเครื่อง
อ๋อที่เราเติมไปแล้วเราสามารถดูได้ตรงนี้
เราจะเติมลงตรงนี้
อ๋อเราจะเติมตรงนี้อ๋อแต่เราเราเช็คตรงนั้น
เช็คตรงนี้เติมตรงนี้
อ๋อ แล้วมีอะไรต่อคะ
อันนี้ น้ำมันเบรก
มันเบรก
น้ำมันเบรก ซูมเข้ามาใกล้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 
อ๋อมันต้องดูตรงไหน
มันจะมีขีดบนขีดล่างอยู่ นี่ ขีดถ้ายุบถึงนี่
อ๋อ
นี่ ถ้าอยู่ตรงนี้มันจะมีขีดอยู่
อ๋อค่ะ
ให้เราเติมเติมขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะมีอยู่ขีดบน ให้พอดีนี่
ขีดอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมมองเห็นไหมเอ่ย จ้ะ
ก่อนเติมต้องเปิดฝานะถ้าไม่เปิดฝามันเติมไม่ได้นะ
อ๋อนี่ช่างเล่นมุกใช่ไหมคะ
อืม นะ
ต้องเติมให้มันอยู่ขีดบนใช่ไหมคะ
ครับ มันก็ น้ำปัดน้ำฝน มองแล้วไม่เห็นน้ำก็เติมเลยให้เต็ม เติมลงไป
น้ำฝนนี่
น้ำสะอาดครับ เป็นใช้ได้
อ๋อ น้ำประปาที่มีคลอรีนอะไรอย่างนี้ใช้ได้ไหมคะ เพราะส่วนมากปัจจุบันเนี้ยการใช้ชีวิตน้ำประปามันจะมีคลอรีนเนาะ
ไม่ได้ สู้ สู้น้ำดื่มที่สะอาดที่สุดดีกว่าครับ
อ๋อ ให้เราซื้อน้ำดื่ม
ครับ
ในขวดเทได้เลย เพราะว่าตัวนี้มันจะมีการกรองอยู่แล้วเนาะ
ครับ จะได้เป็นฝุ่นตกตะกอน ไปอุดรู ปลายทาง
อ๋อ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นใช่ไหมคะ มีแค่นี้เนาะ
มีแค่นี้
อ่าค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนะคะ อ่า มีอะไรบ้างคะช่าง
เปิดฝาเติมน้ำ
เปิดฝาเติมนะ อันนี้ต้องเปิดตอนเย็นใช่ไหมคะ ถ้าเครื่องร้อง
ตอนที่เครื่องเย็นตอนเช้าเช้าเลยครับ เครื่องร้อนห้ามเปิด
โอเค
เราก็เช็คดูระดับน้ำ
อ๋อ ส่วนมากคนจะมาเช็คดูแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนมากคนจะเปิดตรงนี้อย่างเดียวตรงนี้ไม่ค่อยเปิดครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็อันที่หนึ่งไปแล้วนะคะ อันที่สองมา
วัดน้ำมันเครื่อง เช็คดูน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย
เช็คตรงนั้นเติมตรงนี้
เช็คเช็คตรงนี้ขาดเหลือเติมตรงนี้
โอเค อันดับสามค่ะ
น้ำมันเบรกครับ
น้ำมันเบรกเนาะ
มีขีดบนเอ้ยมีขีดล่างมีขีดบน
โอเคค่ะ
ขาดเหลือเติม แล้วก็ น้ำ
ที่ปัดน้ำฝนนะคะ
อ่า
โอเค มีแค่สี่ขั้นตอนสี่อย่างตรงนี้ แล้วก็วิธีการดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจคลิปตรงไหน อยากให้นายช่างพาทำตรงไหนนะคะ ดูแบตเตอรี่เอ่ยอะไรเอ่ย หรือเช็คลมยางเอ่ย ให้คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ